โอ้ นี่จ้า เห็ดตะไคร้ข้างทาง นี่จ้า ดอกหนึ่งกับอีกจีหนึ่ง โอ้ นี่ ไข่เหลือง ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเด้อ โอ้ย สวย ป๊าดโธ่ เห็ดแดงจ้า ดอกหนึ่ง โอ้ย บ่แม่นดอกหรอก เคิ่งดอก <laughs> โอ้ย นี่จ้า เห็ดแดง งามแท้ดอกนี่ โอ้ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ จนว่าเฒ่า เฒ่าอีหลี เห็ดเผิ้งจ้า โอ้ สองดอกแฝดตัวนี้ เห็ดตะไคร้ โอ้ ขาเพิ่นก็ยาวอยู่ตัวละ นี่เก็บเป็นเฒ่านี่จาก โอ้ นี่จ้ะ เห็ดดินน้อย สามดอก นี่ จีหนึ่ง เอาโลด เห็ดดินน้อย เห็ดน้ำหมอก พอได้เก็บเล่นอยู่จ้ะ ย่างกายมาเนาะ จ้ะ เห็ดดิน ขาวๆ เลย เห็ดเผิ้งตัวนี้จ้ะ นี่น้อยกำลังออก มาเบิ่งล่ะ เห็ดดินอยู่เป็นแปนเลย อีกดอกหนึ่งเพิ่นอันเน่าแล้วเนาะนี่ เพิ่นเฒ่าแล้ว โอ้ย เห็ดตะไคร้จ้ะนี่ ขออนุญาตถ่ายรูปจักคราวก่อน
ปลวกก็มาแล้ว ปลวก
โอ้ย สวยสวย ปลวกหลายๆ